โอ้สา โอ้ สุพรรษา สุพรรษาอยากมาหา น้องอยากมาหาน้องอยากมาถามข่าวน้องหน่อยเป็นยังไงบ้างคิดถึงพ่อด้วย สา โอ้สา โอ้ได้ยินแต่เสียงครับ นี่ยักษ์น้อยนะครับ สาอยากมาหาพ่อแล้วอยากมา ให้กำลังใจน้องด้วยขาบวมนี่ ครับก็สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม นี่ อาการก็ดีขึ้นบ้างแล้วตอนนี้นะครับ
ตึงไปตรงนี้ ตึงครับ เรียกว่าไงนะ
เออ
เรียกข้อศอก
โอ้ สาอยากมาแล้วสาอยากมาแล้ว
เสร็จแล้วตัวนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ยินแต่เสียง
แข็งแล้วดูใบอาสนี่ แข็งแล้วแข็งแล้วแต่ก็มันบวมถึงนี่ ลดมาอยู่
ลดมาเยอะอยู่เนาะ
แต่ก่อนมันถึงนี่ได้ บวม แข็ง
นี่ครับนี่
แต่ก่อนเอาไปอ่ะแต่ใน
แต่ก่อนมันแข็งเลยใช่
นี่มันแต่บนลึงเตี้ยเข้าไป
นิ่มแล้ว
แข็งกระโดด
สาเอ้ย
โอ้จูแล้ว
สา เอ้ยสาสา สา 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 หาพ่อโอ้วิ่งมาสุดแรงเลยเหรอคะ เอ้ยฉาฉาฉาหาพ่อแล้วฉา ถามข่าวน้องไงเร็ว ถามข่าวน้องเร็วอย่าไปถูน้องอย่าไปถูน้อง น้องเจ็บขาลูกน้องเจ็บขา
โอ้
นะ ถามเบาๆถามเบาๆ
ป้า
น้องขาเจ็บน้องขาเจ็บ
น้องขาเจ็บขา
น้องขาเจ็บลูกขาเจ็บ น้องขาเจ็บน้องขาเจ็บ <laughs> ไปอ้อนลุงโป๊ะแล้วนั่น ไปอ้อนลุงโป๊ะแล้ว
กันมาจ้า ไอ้คือมันจานให้
ถามข่าวแล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ยักษ์เป็นไงบ้างพี่เป็นห่วงรู้ไหมโอ้โห
เอาเลยของตา
เป็นห่วงจังเลย ปัญชาอ่อน ปัญชาอ่อน หายไวนะน้อง พอแล้วพอแล้วอย่าไปทำน้อง
มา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  มาตาคนงานมา มา มา ไม่มีอะไรหรอก มาคนงานมา ดูพ่ออยู่นู่นนู่น
เออเออ
นู่น นู่นพ่ออยู่นู่นนู่น
<laughs> จะขอกินจะขอกิน
นู่นพ่ออยู่นู่นนู่น
<laughs>
พ่ออยู่นู่นนู่น โอ้ย
เป็นภาพที่น่ารักครับผม
จะถูจะถู
อย่าทำน้องแรงอย่าทำน้องแรง
ตา น้องเจ็บขาหน่อย
ช่วยพ่อด้วย ฮะ
อ้าวอ้าว
ได้ช่วยพ่อด้วย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหดูห่วงห่วงห่วง ดู
โอ้โอ้
เอาพ่อหนูไปไหนเนี่ย ฮะ กอดไว้กอดไว้กอดไว้เร็ว อย่านะ
มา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 
อย่ามายุ่งนะ
มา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 
โอ้ เจะอย่างน้อยไปกินต้นกล้วยเขาแล้ว
ไปถามยักษ์น้อยถามข่าวยักษ์น้อยดิเมื่อกี้นี่ภาษาคนเก่งนี่
ดู
มายังมา
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหรอ เอ๊ะ
พี่อ้อนครับ
กดหน่อย ก
เดี๋ยวได้ตัดเป็นชื่อแล้ว
ดลูกเร็ว กดลูกชายเลยเร็ว ชายเลยเร็ว
ดูอ้อนครับดูอ้อน
ไหนพ่อถามข่าวยักษ์น้อยเป็นไงบ้างยักษ์ เป็นไงบ้างลูก
เนื้อกอด <laughs> อู้ชนอกเลย
ยักษ์ขาเจ็บนี่น้องขาเจ็บนี่ถามข่าวน้องหน่อย
สา
ยักษ์เป็นไงบ้างยักษ์เป็นไง
ดูห่วงเลง
ก็ถามข่าวน้องเฉยๆทำไมขาบวมไหมน้องโอ้
โอ้โหห่วงเลง ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เล่นหลายวันเลย
<laughs> ดูกดไว้
ได้ มาได้มา ไม่ได้เล่นหลายวันเลย
เอา มีกระทั่งได้ยังห่วงแล้วนี่
โอ้
ห่วงไว้ไม่ให้ได้เข้าฮะ
ไม่ได้เล่นหลายวันเลย เป็นเดือนละมั้งนี่ไม่ได้เล่นกับลูกสาวนี่
ดูอ้อนอ้อน ถ้าอ้อนถ้าอ้อน ดูครับ นะดูโอ้ย ดูท่านี้ ครับ
โอ้ท่านี้ไม่มีแล้ว
ดูโอ้น่ารักมาก
ท่าใหม่ท่าใหม่ห่วงพ่อท่าใหม่
ห่วงเลงมาก ดูดู
ยักษ์หายไปนะยักษ์นะเป็นห่วงยักษ์นี่เลย
ดู
รักสุพรรษาด้วย
มาจ้ากู
เป็นห่วงยักษ์แต่ก็รักสุพรรษา
จ้าก็มึง
ไปวันนี้เอาสัก100 เมตรพอเนาะ
100 เมตร
ไม่ได้วิ่งนานแล้ว
นึกว่า
ไปเลย
100 กิโล
ไป
เอ้ยเอ้ยไปแล้ว
ไปเลย
ดูครับ ไม่ได้วิ่งเล่นแบบนี้นานครับ เฮ้ยเฮ้ย วิ่งเต็มทางเลย ดู
เฮ้ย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 
เอ้ยนี่ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ชน เออดูกด เออดู โอ้ห่วงเลย
แข็งแรงกู
โอ้ดูทำ
แข็งแรงกู
สา
โอ้เบาเบาเบา
อะไรนั่น
เบา แข็งแรงกู โอ้
ดูห่วงเลย
รัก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 
ว้า
ปัจจุบันนี้ชาดาเนาะปัจจุบันนี้ชาดากับพ่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ เดี๋ยวครับ ถึงจะ
รักมากรักมาก
ได้เล่นหลายวันครับ
รักเองเลย
ก็ ยังน่ารักเหมือนเดิมครับ ยังหวง เฮ้ย ไม่รู้พูดอะไรหรอกอยู่คนเดียวเอ๊ะอยู่
จ้าจ้า
โอ้ ดีใจดีใจ แม่จุ๊บงอน ดูงอน อะไร ครับสาวน้อย สุภาษาคงบอกว่า พ่อไปไหนมาเนี่ยไม่พาวิ่งหลายวันเลย ดูนั่งอ้อนอีกดูท่า ดูครับ โอ้ดู เจ้าแต่เช้ามาก โอ้แต่เราดูครับได้ท่าใหม่มา เดี๋ยวเล่นแรงเดี๋ยวขาเจ็บขาอีก ดูโอ้
โอ้ใครเป็นไรใครเป็นไร
โอ้เสียงอะไร
ใครเป็นไร
โอ้
เสียงอะไรไหม ใครต้องเสียงอะไรไหม
กดวิ่งไปดู โอ้พาวิ่งตกท่าดู พ่อวิ่งเร็วพ่อ ไปได้ไป ดู กอดแรงมาก เอ้ย เอาไปแล้วไปแล้ว ไปไหน โอ้ดู ไปไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแน่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ยดู
ช่วยด้วย ช่วยพ่อด้วย
ว้า
ช่วยด้วย ช่วยพ่อด้วย
โอ้ห่วงแรง
ช่วยพ่อด้วย เดี๋ยวพ่อด้วยเดี๋ยวพ่อด้วย
โอ้พ่อเป็นไรพ่อ โอ้รถมา รถมาโอ้ดูคุมพ่อไว้ รถมา
เดี๋ยวพ่อด้วยเดี๋ยวพ่อด้วย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไปไหนอีกแล้วนั่นดาเอามานี่ โอ้โอ้โอ้ดูดู โอ้ ดีใจเลย เออโอ้โอ้โอ้ แต่ก่อนเคยมีน้ำนะครับเขาเคยเล่นตรงนี้ ไม่มีน้ำ สุภาพบอกน้ำหายไปไหนหมดเนี่ย ดูแพนด้า เอ้ย เดี๋ยวครับ ไปไหนโอ้พี่เจ้าต้นไม้ โอ้สุภาษาบอกว่าเซ็งเลยไม่มีน้ำให้เล่น เดี๋ยว ชอบนะครับนี่ชอบ
พี่ฟิล์มทำอย่างนี้
เขาจะชอบเอาดอก ของหญ้านี่ครับมา สาเฮา
โอ้ยหัวใจหัวใจหัวใจ
เฮา
หัวใจหัวใจหัวใจ
ดู โอ้ดีใจแต่เช้าพูดเจ๊เจ้าเจ๊เจ้าอยู่คนเดียว
จ้าจ้า
อะไรเนี่ย ดูครับ
เบาเบา จ้าน้อยจ้าน้อย
วันนี้ได้วิ่งเล่นแต่เช้าเลยครับ หลังจากที่รอ มานาน เอ้ย ครับ ขี้อ่อนขี้อ่อน ดูครับ น่ารักมากเลยครับ
ไปคลิปก่อนไปคลิปก่อนมา คลิปก่อนมาเร็ว
สา
คลิปก่อน
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไปคลิปก่อนเร็วไปคลิปก่อน
<laughs> อยากไปหาน้องนะครับนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องอะไรช่องอะไร Family สีทับ ไทยบ๊ายบายคร
<laughs> ไทย คัรับก็
บ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
ถึงแรงคิดถึงแรงคิดถึงแรง ถึงแรงคิดถึงแรงคิดถึงแรง
ไว้พบกัน คลิปใหม่นะครับ
เดี๋ยวไปอยู่บ้านนิชาดานะคะแม่
ครับ ต้องขอตัวกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ้านนิชาดานะคะแม่